บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมาระโก ครั้งนั้นประชาชนจำนวนมากชุมนุมกันอีก และไม่มีอะไรกิน พระเยซูเจ้าจึงเรียกบรรดาศิษย์เข้ามาตรัสกับเขาว่า เราสงสารประชาชน เพราะเขาอยู่กับเรามา3 วันแล้ว และเวลานี้ไม่มีอะไรกิน ถ้าเราให้เขากลับบ้านโดยไม่ได้กินอะไร เขาจะหมดเรี่ยวแรงขณะเดินทาง เพราะมีหลายคนเดินทางมาจากที่ไกล บรรดาศิษย์จึงทูลตอบว่า ใครจะหาอาหารในที่เปลี่ยวเช่นนี้มาให้คนเหล่านี้กินจนอิ่มได้ พระองค์ตรัสถามว่า ท่านมีขนมปังกี่ก้อน เขาทูลว่า7 ก้อน พระองค์ทรงสั่งให้ประชาชนนั่งลงบนพื้นดิน ทรงหยิบขนมปัง7 ก้อนนั้น ตรัสขอบพระคุณพระเจ้า แล้วทรงบิขนมปัง ประทานให้บรรดาศิษย์ไปแจกจ่าย เขาก็แจกจ่ายขนมปังให้ประชาชน เขายังมีปลาตัวเล็กๆอยู่บ้าง พระองค์ทรงกล่าวถวายพระพรพระเจ้า ทรงสั่งให้แจกจ่ายปลาเช่นเดียวกัน ทุกคนกินจนอิ่ม และยังเก็บเศษที่เหลือได้อีก7 ตะกร้า ผู้ที่กินขนมปังและปลามีประมาณ 4,000 คน พระองค์ทรงส่งเขากลับไป แล้วพระองค์เสด็จลงเรือพร้อมกับบรรดาศิษย์ไปยังบริเวณเมืองดานมานูธาทันที ข้อคิดจากพระวรสารในพงศาวดารฉบับที่1 บทที่ 11 ข้อที่ 38 เมื่อครั้งที่พระเจ้าทรงเลือกเยโรโบอัมเป็นกษัตริย์ของชาวอิสราเอล10 เผ่าทางเหนือ พระองค์ได้ตรัสแก่ท่านโดยผ่านทางประกาศกอาคียา ชาวซีโลว่า ถ้าท่านเชื่อฟังคำสั่งของเราทุกประการ และเดินตามวิถีของเรา เราจะสร้างราชวงศ์มั่นคงให้ท่าน ดังที่สร้างให้ดาวิด แต่ดูเหมือนว่าการเดินออกนอกทางของพระเจ้า โดยเฉพาะเมื่อคนคนหนึ่งมีอำนาจขึ้นมา กลับเป็นสิ่งที่มนุษย์ได้กระทำตลอดมาในประวัติศาสตร์ และบาปนี้ก่อให้เกิดความเสื่อมจนถึงการล่มสลายของมนุษย์ตลอดมาเช่นกัน พี่น้องที่รักให้เรากลับมาและเดินในหนทางของพระเจ้า โดยการติดตามพระเยซูเจ้าเถิด เพราะพระองค์ทรงสามารถเติมเต็มชีวิตของเราได้ ทั้งฝ่ายกายและฝ่ายจิต